สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ BasterST นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเนี่ย skin ของแบทแมนนะครับ เป็น skin ใหม่ ที่เข้ามาในเซิร์ฟไต้หวันนี้ครับ นี่ครับ เป็น skin แนวแบบโจรสลัดอะไรแบบนี้นะครับ แนวแบบปล้นอะไรแบบนี้ ตรงเอวจะมีปืนนะครับ มีอาวุธปืนที่ติดเอวมานะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ เป็น skin ของเซิร์ฟไต้หวันนี่ฮะก็คือแบทแมนนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ต้องรอมาเซิร์ฟไทยนะครับ ดูครับโคตรเท่เลยนะฮะ จังหวะนี้ก็ต้องถ้ามาไทยนี้ก็ต้องรีบเปย์นะครับ ถ้าใครอยากได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก ROV เซิร์ฟไหนก็จะอัพลงนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ